พามาเที่ยวที่เส้นทางหนึ่งศูนย์หกครับ หละปูน ลี้เถิน ลำปาง โอ้ยยอมใจคนก่อสร้างผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในการก่อสร้างเลยครับ โอ้แน่นอนจริงๆ ทาง คล้ายๆกับเส้นทางที่ไปๆนะครับแต่ว่าระยะทางจะสั้นกว่า ระยะทางอยู่ประมาณ ยี่สิบห้ากิโลบวกลบ นะครับรถ มีหกเกียร์แต่ใช้ได้แค่สองเกียร์ครับ เกียร์สองกับเกียร์สาม แล้วก็จะวนซ้ายวนขวาไปเรื่อยๆครับเหมือนเส้นทางที่ไปๆแต่ไปๆระยะทางเป็นพันเป็นพันโค้งนะอันนี้ไม่ถึงพันโค้งนะเนี่ยจะเป็นแบบนี้ครับ ขึ้นลงขึ้นลงหักศอกหักศอก อันนี้คือ บริเวณไหล่ดอยหรือไหล่เขานะครับ สมรรถนะทั้งคนและรถต้องเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันครับ ถ้าเผลอสติเมื่อไหร่แล้วก็ได้นู่นนะครับ ไปคุยกับรากไม้อยู่ตีนดอยนู่นแหละครับ <laughs> แต่เขากันสองชั้นเลยเห็นไหมครับข้างทางเขาจะกันสองชั้นเลย โอกาสที่จะร่วงมีสูงครับ ถ้าไม่กันมันสามารถพลิกได้